สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและขอขอบคุณคุณเจ้าของลายมือที่ได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ คุณผู้ชายที่เกิดวันที่ 5 มกราคม 2533 ในยามเช้า นี่จึงเป็นเวลาของงูดินที่มีเลข 3 กับเลข 8 เป็นเลขนำโชค และมีสีเขียวกับสีฟ้าเป็นสีถูกโฉลก และโดยทั่วไปแล้วงูดินที่เกิดในช่วงเช้ามักมีชีวิตที่มีความสุขกับการทำงาน เป็นคนวันศุกร์ที่ใจบุญสุนทานและมีพร้อมความขยันขันแข็งกับความซื่อตรงที่เป็นจุดเด่น สำหรับคำถามที่คุณถามมาว่าอาชีพอิสระที่คุณกำลังทำอยู่นี้คุณมีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงเท่าไรนัก ที่สวนทางกับลายมือของคุณกับดวงชะตาของคุณอย่างสิ้นเชิง เพราะลายมือของคุณนั้นแสดงถึงจุดเด่นมากมาย ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในอาชีพการงานได้อย่างสบาย ทั้งเส้นชีวิตที่เป็นเส้นคมชัดที่บอกถึงสุขภาพและชีวิตที่มั่นคง และเส้นวาสนาที่เต็มไปด้วยโชคลาภที่เกิดขึ้นในมือทั้งสองข้าง เพราะเป็นเส้นวาสนาที่เดินทางมาจากทิศทางของโชคลาภนั่นเอง อีกทั้งระหว่างทางก็มีความสำเร็จให้เห็น ที่เห็นอยู่ในวงกลมสีขาวนั้นเป็นความสำเร็จที่มารอคอยคุณอยู่แล้ว ในมือของคุณนี้มีทั้งเครื่องหมายการเงินก็มีให้เห็น แต่ทำไมชีวิตจึงดูเหมือนว่ามันยังไม่ลงตัวสักอย่าง สิ่งเหล่านี้ในมือของคุณนั้นได้บอกไว้หมดแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้รู้ถึงข้อดีในมือของคุณไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูจุดบกพร่องในมือกันบ้าง หากคุณแก้ไขในสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตของคุณก็ย่อมจะไปได้สวยแน่นอนครับ ที่คุณเห็นในวงกลมสีแดงนั้นเป็นข้อเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นในมือ ที่คุณอาจคิดไม่ถึงว่ามันเป็นไปได้อย่างไร แน่นอนครับคุณเองก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะมันสร้างความเจ็บปวดให้กับหัวใจ ของคนที่มีศีลธรรมจรรยาที่ดีแบบคุณ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับใจของคุณทั้งหมด ตั้งแต่เส้นใจที่ขาดความมั่นใจในมือข้างขวา เพราะเป็นมือที่จะชี้ชะตากับอนาคตของคุณได้ แต่ใจกลับขาดความมั่นใจ เส้นใจแบบนี้เป็นเส้นใจที่สูญเสียความมั่นใจที่สุด ทั้งที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ที่แสดงให้เห็นบนเนินพระรหัสของทั้งสองมือนั้น นี่เป็นเครื่องหมายของโชคของการทำงาน เป็นเนินที่แสดงถึงจุดเด่นของคุณออกมาถึง3อย่างคือ 1. คุณมีความสามารถเฉพาะตัว 2. คุณมีความเป็นผู้นำ และ 3. โชคลาภก็มีอยู่ด้วย แต่ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะอาการขาดความมั่นใจของคุณนั้นยังแก้ไขได้ ยังสามารถกู้ความมั่นใจกลับคืนมาได้ เพราะในมือข้างซ้ายของคุณยังเห็นเป็นเส้นที่สมบูรณ์เป็นเส้นใจของคนที่รู้จักวางแผนเป็น จะว่าไปแล้วเส้นใจในมือข้างนี้ต้องบอกว่าไม่มีที่ติ ทั้งลักษณะของเส้นทั้งความยาวก็เหมาะสม แต่สำหรับมือที่ขาดความมั่นใจไปชั่วขณะหนึ่งแบบคุณนี้ อีกทั้งเป็นคนใจบุญสุนทานและใจอ่อนอีกด้วย คุณจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้กำลังใจ เมื่อใดที่กำลังใจมีความมานะอดทนก็ย่อมมีตามมา และโชคลาภในการงานกับการดำรงชีวิตก็จะทยอยตามเข้ามาครับ และคุณจะมีชีวิตที่มั่นคงดังที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันในตอนแรกเพราะคุณเป็นผู้ชายที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง แต่คุณขาดคู่ที่จะมาส่งเสริมกัน มาเป็นกำลังใจให้กัน คุณจึงหาตัวเองไม่พบจะหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ และเพศตรงกันข้ามที่จะมาเป็นคู่ของคุณนั้น ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนร่ำรวยเป็นคนที่มีฐานะมาก่อนเลยนะครับ แค่เขามีความคิดอ่านดีเข้าใจชีวิตและไม่งอมืองอเท้าเป็นใช้ได้ครับ หากคุณได้คู่แบบนี้ในไม่ช้าไม่นานก็จะพากันรวยไปเอง ส่วนจะรวยมากหรือรวยน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอาชีพอะไรนะครับ แต่ชีวิตจะดีขึ้นเป็นลำดับและจะมั่นคงแน่นอนครับ เพราะคุณเองก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยู่แล้ว คราวนี้เราจะมาดูจุดบกพร่องกันนะครับ ให้คุณสังเกตวงกลมที่อยู่ด้านล่างตรงเนินจันทร์นะครับ เครื่องหมายนี้แสดงว่าคุณมีปัญหาที่เกิดกับคู่ ในมือข้างใดก็ตามถ้าหากเครื่องหมายนี้เกิดขึ้นอยู่บนเนินจันทร์นี่ย่อมส่อแววว่า ชีวิตคู่มีโอกาสเลิกกัน มีการแยกทางกันหรือมีการหย่าร้างกันอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในมือ และของคุณก็เกิดขึ้นอยู่ในมือข้างขวา และมือข้างเดียวกันนี้ก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นจุดสังเกตได้ที่คุณเห็นในวงกลมนี้เป็นเส้นสมรสที่วิ่งออกนอกเส้นทาง เราจึงเห็นปลายของเส้นสมรสโค้งลงเป็นเส้นสมรสที่หมดกำลังลงไป นี่ก็มีความหมายเดียวกันกับเครื่องหมายที่เกิดขึ้นบนเนินจันทร์ที่เกิดขึ้นในมือของอนาคต ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการมีคู่เสียก่อน จึงจะมีสิ่งดีๆอย่างอื่นเข้ามาในชีวิต แต่อาจารย์จะขอแทรกคำอธิบายเกี่ยวกับเส้นสมรสที่หมดแรงนี้ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นๆได้เข้าใจเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ หากบังเอิญว่าท่านมีเส้นสมรสแบบนี้ในมือ ท่านอาจเข้าใจว่าคู่ของท่านจะต้องเลิกกัน ทำให้เกิดความวิตกกังวล หรืออาจเกิดโทสะกับคำทำนายบทนี้ เพราะนอกจากเส้นสมรสแล้วจะต้องมีอีก3อย่างมาประกอบกัน เพื่อยืนยันในสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือปีเกิดของทั้งสองคน พร้อมกับเส้นใจในมือข้างนี้ และเส้นชีวิตด้วยนะครับ หากท่านพบว่าเส้นสมรสในมือที่ไม่สมบูรณ์ แต่ทำไมฉันอยู่กันได้สบายมาก ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่เป็นสุดยอดปรารถนาของชีวิตคู่ ต่อไปเลยนะครับ มาถึงคำถามที่คุณถามมาว่า คู่ของคุณที่อยู่ด้วยกันในปัจจุบันนี้ ดูเหมือนว่าจะอยู่ด้วยกันได้ดี แต่ทำไมคู่ของเรายังไปไม่ถึงไหน หากพูดถึงความมั่นคงทางด้านฐานะ และเมื่อดูจากวันเดือนปีเกิดของคู่ชีวิตที่คุณให้มานั้น นี่เป็นคู่ที่มีความสุขดีครับ แต่ไม่ส่งเสริมฐานะการเงินกัน แต่นี่ก็ไม่ใช่เป็นการโยนความผิดไปให้ฝ่ายหญิงแต่เพียงคนเดียวนะครับ เพราะคุณเองก็ต้องการกำลังใจ ต้องการคนช่วยคิด ต้องการคู่ชีวิตสักคนที่มีความเห็นตรงกัน มีเป้าหมายเดียวกัน และผู้หญิงคนนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความสวยเลิศเลอ perfect ขอแค่สมองสวยก็พอครับ คู่แบบนี้จะเป็นคู่ที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแน่นอน และเมื่อพูดถึงเรื่องคู่ก็จะมาเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานที่คุณบอกว่า อาชีพที่คุณทำอยู่นี้ยังไม่ลงตัว แต่คุณไม่ได้ระบุมาว่าคุณทำอาชีพอะไรอยู่ อันที่จริงแล้วความสามารถของคุณมีอยู่มากมายครับ แค่คุณยังหามันไม่เจอเท่านั้นเอง บางทีอาชีพที่คุณทำอยู่นี้อาจใช่แล้วก็ได้ แต่คุณยังไม่มีความสำเร็จ ก็เลยดูเหมือนว่ามันยังไม่ใช่ แต่ถ้าหากจะถามว่าลายมือของผมนี้ทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่คุณทำได้ครับ ตั้งแต่งานที่ใช้คำพูด งานที่เป็นนายหน้า งานโฆษณา เป็นครูอาจารย์ เป็นทนายความก็ยังได้ แต่อาชีพทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการศึกษาด้วยนะครับ หากคุณไม่ได้เรียนมาทางนี้ ก็หันไปเป็นพ่อค้าก็ยังได้ครับ เริ่มต้นจากเล็กๆ ทำไปเรียนไปก็จะโตขึ้นเองครับ ในมือของคุณมีเครื่องหมายการเงินเกิดขึ้นเป็นตัว M ที่มีขนาดใหญ่มาก ที่กินพื้นที่ของฝ่ามือข้างซ้ายเกือบทั้งหมด แค่คุณจะต้องเอามันออกมาใช้ให้ได้เท่านั้นเอง อาจารย์จะขอยกตัวอย่างความสำเร็จในชีวิตจริงของผู้ชายปีมะเสงปีเดียวกับคุณนี้ที่เขาสามารถสร้างตัวได้ก่อนอายุ 30 ปีให้คุณฟังสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เขาคนนี้ได้เรียนแค่ป.6 เท่านั้นเพราะครอบครัวยากจน ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่เคยมีวันไหนที่มีข้าวกินครบ3มื้อ พ่อแม่ก็ไม่มีทางเลือกครับ จึงต้องฝากเขาไว้ที่โรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะได้มีข้าวกินไปก่อน ส่วนเงินเดือนนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่ได้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาก็เป็นเด็กรับใช้ในโรงงานนั้นไป จนเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่เขาเป็นเด็กที่มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องมีโอกาสได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ เขาจึงทำงานไปศึกษาไปหาความรู้ไป เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองจากตำราที่เขาหาซื้อมาได้ จนเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีพร้อมทั้งความรู้ด้านภาษากับการฝีมือที่ได้มาจากการเป็นเด็กรับใช้อยู่ในโรงงาน จึงทำให้เขาเป็นเด็กหนุ่มวัย20 กว่าๆที่มีรายได้มากกว่าคนหนุ่มสาวที่มีอายุใกล้เคียงกัน มีทั้งเงินเดือนและรายได้พิเศษมากพอที่จะซื้อรถยนต์กับบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และแล้วชีวิตของเขาก็มาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเขามาได้คู่กับผู้หญิงที่มาจากครอบครัวที่ยากจนเหมือนกันแต่ผู้หญิงคนนี้ทำให้เขามีความกล้า เพราะเขาเป็นคนเก่งแต่ขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กเป็นคนขาดความกล้าและต้องการแรงบันดาลใจ และจากการสนับสนุนกันดีของคู่นี้เอง จึงทำให้เขากล้าพอที่จะลาออกจากงานแล้วมาเป็นผู้ประกอบการเสียเอง และเขาก็ไม่ผิดหวังครับเพราะความสำเร็จที่ได้มานั้น ทำให้เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถซื้อบ้านราคาแพงได้ ก่อนที่อายุของเขาจะครบ30 ปีเต็ม และนี่ก็เป็นตัวอย่างจากชีวิตจริงของชายหนุ่มที่มีฝีมือแต่ขาดความมั่นใจ ที่อาจารย์อยากจะให้คุณเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ส่วนไหนที่ยังขาดก็เติมส่วนนั้นให้เต็ม ความสำเร็จก็ย่อมจะเป็นของเรา และสุดท้ายของจดหมายนี้สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือคำแนะนำที่จะเป็นประโยชน์ให้คุณนำไปปฏิบัตินะครับ เพราะในมือของคุณมีจุดรั่วไหลของเงินทองที่อยู่ในมือข้างซ้ายอยู่ด้วย ให้คุณสำรวจดูว่านี่เป็นการใช้จ่ายไปแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่นะครับ และเมื่อใดที่คุณมีคู่ก็จะต้องได้คู่ที่เป็นสุภาพสตรีที่เขียมเป็นประหยัดเป็นด้วยนะครับ จะสามารถแก้ไขจุดบกพร่องนี้ไปได้ และถ้าหากคุณยังสงสัยในข้อใดก็สามารถสอบถามมาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ พวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอ และจะขออวยพรปีใหม่นี้ ให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ให้มีพร้อมทุกสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม